แม่บอกว่าแม่รับไม่ได้นะคะไปเห็นคลิปลูกชายของแม่เนี่ยอายุ สิบหก ปี ปรากฏว่าไปถูกกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งเนี่ยรุมทำร้ายร่างกายซึ่งน้องอายุ สิบหก ปีที่ถูกรุมทำร้ายร่างกายเนี่ยน้องบอกว่าจริงๆเคยเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนแห่งนี้
ครับ
แล้วจำได้เลยว่าบางคนเนี่ยที่มากระทืบมาทำร้ายน้องก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงเรียนเก่าของน้องโดยให้เหตุผลว่าที่ไม่พอใจเพราะน้องมามองหน้าค่ะคุณผู้ชมชายฉกรรจ์หกคนน่ะอ่ะบางคนมีป้ายห้อยคอเลยให้รับรู้เลยว่าอ่ะทำงานที่ไหนอะไรยังไงซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการดูแลความเรียบร้อยของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้งเตะกระทืบนักเรียนชายอายุ สิบหก แบบเอาเป็นเอาตายแล้วเนี่ยมันเกิดข้างรั้วโรงเรียนเอกชนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยชายฉกรรจ์กลุ่มนี้เขาทำงานอยู่ช่วงที่เกิดเหตุมีพลเมืองดีนะคะเป็นผู้หญิงเนี่ยเห็นเหตุการณ์วิ่งเข้าไปพยายามจะห้ามแต่ผู้ชายซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุตอนนั้นอารมณ์ยังแบบเดือดดาลเลยด่านักเรียนที่ถูกต่อว่าที่ที่ถูกทำร้ายเนี่ยต่อว่าบอกว่ากูบอกว่าอย่าเก๋ากับโรงเรียนไอ้จุดๆหลังเกิดเรื่องเด็กชายก็รีบโทรไปบอกแม่ให้รู้แม่รู้โห รับไม่ได้ค่ะหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยพาลูกไปหาหมอลูกนะปากแตกรอยช้ำเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งใบหูด้านซ้ายก็เลยมาแจ้งความไว้ที่สภ.พระนครศรีอยุธยาถามว่าไอ้ละปมเหตุเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรกันล่ะเด็กผู้เสียหายน้องสิบหกเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเคยเรียนโรงเรียนนี้แหละเนี่ยที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะแล้วจบมสามเลยย้ายไปอีกที่โรงเรียนหนึ่งและตอนนี้ไปอยู่ปีหนึ่งโรงเรียนเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง เล่าบอกว่าช่วงเช้าของสิบเจ็ดมิถุนายนตนเองกับเพื่อนรวมสองคนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์จะไปโรงเรียนแต่ไปไม่ถึงน้ำมันมันหมดก่อนเลยต้องเข็นรถไปจอดอยู่ข้างรั้วโรงเรียนเดิมที่เคยเรียนอยู่โรงเรียนนี้แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาก็ทำงานอยู่เรียนนี้ไงเดินออกมาไล่นักเรียนของเขาให้เข้าไปเรียนเพราะตอนนั้นน่ะมันสายแล้วแปดโมงแล้วมาเจอกับตนและเพื่อนที่จอดรถอยู่ยืนยันว่าพวกผมเนี่ยไม่ได้ไปต่อล้อต่อเถียงอะไรกับเขาสักคำเลยนะแต่ฝ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ยมาหาเรื่องหาว่ามองหน้ามองหน้าทำไมมึงเก๋าเหรอจากนั้นก็ไปตามพรรคพวกในโรงเรียนมามารุมเตะรุมต่อยผมอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะ ล่าสุดช่วงค่ำมาเลยค่ะทางโรงเรียนมีคำสั่งแล้วลงดาบไล่ออกหกคนในคลิปส่วนทางคดีนั้นพนักงานสอบสวนสภ.พระนครศรีอยุธยาได้แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ